เดี๋ยวบุ๊กตั้งชื่อง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ <chuckles>
ใช่
บุ๊กตั้งชื่ออะไรวะ
ไม่แล้วประเด็นคือมันมีหลายบุ๊กด้วยนะพี่ฟิวผม add พี่ไปแล้ว
เพราะผมเป็นบุ๊กหน้าอำมหิตอะ
โอเค
ไอ้บุ๊กพี่น่าจะ add มึงไปแล้วมึงรับ add ยังอ่ะ
รับตรงไหนพี่ผมผมผมไม่มี ไม่มี
พี่เจมันรับ add ยังไงวะ
เฮ้ยตรงทางทางทาง
เออ
เนี่ยมันขึ้น
ซ้ายมือด้านล่างอ่ะมันจะขึ้นเลขหนึ่งอ่ะตึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ย
ที่ที่รับแอดใหม่แล้ว
อ่าผมเชิญพี่ไปละ
ไหนวะพี่ไหนวะขึ้นเลขหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แอดไปก่อน
ผมเชิญพี่ฟิวไปละเออได้แล้ว
เออนี่ไง แต่บุ๊กก็ตั้งชื่อง่ายเกินไป
ไอ้บุ๊กเหลือมึงคนเดียวละเหลือมึงคนเดียวละมึง add พี่มาเร็วบุ๊ก
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยว
<chuckles>
ไม่แบบแอดกันยังไงวะ
ชื่อซ้ำเลย
ล่างซ้ายไหมมึงกดไปทีนึงแล้วข้างล่างซ้ายมันจะเป็นรูปบวกมึงกดบวกแล้วมึงกด
ชื่อง่ายเกิน
search for player for search for player มึงก็ใส่ชื่อพี่พอใส่ชื่อพี่มึงก็กด add
เออนั่นแหละใช่เลย
เอ่อ
โอ้โหบุ๊กแม่งมีกี่บุ๊กวะเนี่ย
นั่นแหละพี่คือประเด็น ไม่งั้นผม add ทุกบุ๊กเลยนะ
ทำไมมันไม่ตั้งห้ามตั้งชื่อซ้ำวะ
อ่ะผม add ทุกบุ๊ก add ทุก
อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ไว้พี่เอาผมเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์นะ
ไม่เอง add
มาตอน
มันมีทุก
เอง add พี่
ไอ้ยี่สิบ
โปรไฟล์เลยเว้ย
มาดิ
เก้าอะโลยี่สิบเก้า
เอง เอง add พวกพี่มาดิ
โลยี่สิบเก้า
ไอ้บุ๊กเห็นที่พี่ add ไปไหมมันต้องมีสักอันแหละเพราะพี่กดบุ๊กหมดเลยอ่ะ
ไม่มีไม่
บุ๊กต้อง add พี่มามึงต้อง
จบแล้ว
add พี่มาไอ้บุ๊ก
เออ
เออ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 
A few moments later.
กดเร็วกดเร็วไอ้บุ๊กมึงเข้ามาสิ
โอเคครับ
เออแค่นั้นแหละ
พี่ skin เท่จังวะ
เอ
ได้เล่นกันสักที
มาวะ มาวะ
เฮ้ยทำไมคนอื่นมี
เอาว่ะ
skin ไม่มี
มาวะ
skin คนเดียววะ
ห้ามมองจอนะครับห้ามมองจอนะครับ
ห้ามมองจอนะครับ
ห้ามมอง
ห้ามมองจอนะครับ
ห้ามมองจอนะครับห้ามมองจอนะครับ
สีน้ำเงินเป็น impostor
คนละเกม
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
อ่ะโอ้โห
อุ้ย
ใครโดน
เนี่ย
ใคร
เฮ้ย
อันนี้
โดนกูใคร
ใคร
เอาไป
โดนกู
วางกับดักวะเฮ้ยอย่าให้รู้นะเฮ้ย
เลย
เฮ้ย
ใครโดนกู ไปแล้วอุ้ยใครกระโดด
อุ้ยพุ่ง
อย่างวางกับดักอ่ะอย่างวางกับดักอ่ะอย่างวางอ่ะ
พุ่ง พุ่ง
ไปแล้วอุ้ย
ติดติดติดลืมติดลืม
เฮ้ย
มันติดคือ
เฮ้ย
อุ้ย
เออ
โอ้ย
ใครอยู่วะนะมึงเอาหินไปเอาเหล็กไปเลยเอาเหล็กไปเลยใครโดนวะ
ทำไมมันนัวจังวะ
ทำไมคุณที่สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อนทุกคน
อุ้ยสายฟ้าอีกแล้วพี่ฟิว
นี่ไง
อุ้ยน้องเจ็บน้องเจ็บ
อุ้ยไอ้เหี้ยกับดัก
พี่ฟิวหนอนเจม
หนอนเจ็บแล้วโอ้ย โคตรนัว นัวจะจัด
เออติดเฮ้ยเฮ้ย
ไป
ไปแล้ว
อือ
แล้วกันโบ แล้วกันโบ
อุ้ย
อะไรไม่รู้แต่ตอนนี้ผมนำ
ขอโทษนะครับทุกคน
ที่หนึ่งเย้
อ่ะ
เอาถึงแล้วเหรออุ้ย
น้อง
นี่ไง
ใครมาแซงไปเมื่อกี้
เย
สอ้ง
โอ้ยฟิวแต่งตัวแบบกูหาก๊อปปี้อ่ะ อะไรอ่ะ
ถามวะใครที่สามวะเออ
จบแล้วไม่เคย
เฮ้ย
ไอ้ด่านอะไรเนี่ย
เล่นซะด้วย
อะไรกันครับเนี่ย
ระวังนะใครแซงอ่ะใครแซงอ่ะ
ไปก่อนนะอือหือ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเออ
อุ้ยติดลืมไปหมดเลย
อุ้ย อุ้ยเอ้าเอาเอาเอา
หน้าหน้า หน้า
เอาอะไรวะ
อืมเอาละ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 
อ๋ออื
เอื้อ
โอ้ย
ม
ไม่ให้หนีไปไหนหรอก
อืม
หน้า
ทำไม
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
มันมันดื้อจังวะ ทำไมมันดื้อจังวะไปเลยทุกคนสายฟ้าเอา ทุกคน
เฮ้ย
อุ้ยเอ้า ไฟไหม้
โอ้
ใครตกกับกูเนี่ย <laughs> มึงเหรอ
ทำไมกูลงบ่อยจังวะ เอาแล้วกูอยู่ที่สี่เลยเหรอ
แซงไปแล้ว
เอ้าแล้วกูเหงาเลยอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
โอ้ย
เอ้า
ใครเขาวาง
โอ้เหงาเลยเอ้า
จะหนีไปไหน
รอด้วย
จะหนีไปไหนตัวน้ำเงิน อุ้ย
เอ้ามีร่องหนไปทำไมเอ้า
เจมที่โหล <chuckles> ไอพี่เจมพี่ฟิวที่โหลเหรอ
เอ้า ที่สาม เอ้าพี่ที่เอาพี่ที่โหลเหรอ
พี่ฟิวที่โหล <chuckles> พี่ฟิวที่โหลพี่ฟิวที่โหล
พี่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 ป่ะพี่เออพี่
กูคือที่สามเว้ย
เอาเหรอ <chuckles> แต่งตัวกันเหมือนกันเกิน <chuckles>
ไอฟิวก๊อปปี้พี่อะดิ
มึงอะก๊อปปี้ก่อนกูอะ
กูแต่งก่อน
ก็มึงก๊อปปี้ก่อนไงกู เลือกเลือกที่หลังไง
Player cancel
มึงอะก๊อปปี้
เออ
ทำไมอ่ะ
ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้กูเปลี่ยนเสื้อแล้วงอน
กูกูลิขสิทธิ์ทีหลังเว้ยมึงก๊อปปี้กูก่อน
โอ้โห เกิน
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ มันมันเหมือนกันเกินไป
เกิน
นะกูถือดาบแล้วอ่ะ กูถือดาบแล้ว
มันก็ไม่ได้แตกต่างกัน
อย่านะอย่านะ
กันยังพร้อมกันยัง
ไป เอ้ารอใครอ่ะรอใครสตาร์ทอ่ะ
ไอ้บุ๊ก ยัง
เออใช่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 กด
อ๋อแต่งตัวกันอยู่พากันแต่งตัวอยู่ ไปครับสวัสดีครับหนึ่งคนดู ใครดูอ่ะไม่หลับไม่นอนเหรอ ไปหลับไปนอนไป
เฮ้ยตามกันแล้ว
มึงจะไม่มีแฟนคลับก็อย่างเงี้ย
ทำไมทุกคนเรียกพี่บุ๊กไปแต่งตัววะ
ไม่รอแล้ว
ไปไปไป เอื้อ เอื้อ
โอ้โหแบบ
โอ้โหยังไว
เมื่อกี้ยังที่หนึ่งอยู่เลย
อ้าวจัง เล่นอย่างนี้ใช่ไหมอุ้ย
เอ้า ใครผ่าไฟกู เฮ้ยกูลอย
ผ่าไฟ
คนแรกแล้ว
กูลอยกูลอยยาวๆเลย
คือเฮียอะไรใช้ผ่าไฟ
โหลเฉย
เฮ้ยที่หนึ่งเฉย
ที่โหลเฉย
เฮ้ยกูดูวะ ไอ้ เชือก
เย่มองไม่เห็น
มองไม่เห็น มองไม่เห็นนั่นน่ะมองไม่เห็นนั่นน่ะมองไม่เห็นอีกอะ มองไม่เห็นนั่นน่ะ เอ้า
ที่สองเว้ยที่สองเว้ยไอ้บุ๊กมึงที่หนึ่งอีกแล้วไอ้ห่า
เฮ้ยกูรู้ แล้วกูที่สี่เอ้ากูที่สี่เหรอ สี่เกี่ยวเหรอ
ไม่ได้กูด
<laughs>
ไม่ไปเปลี่ยนตัวเลยใหม่โกงมาก
เดี๋ยว ไม่
โกง
พี่ขนาดผมไม่ไม่คือตัวมันไม่เกี่ยวกันเว้ยขนาดไอ้บุ๊กยังได้ที่หนึ่งเลยพี่
โกง ใช่เหรอบุ๊กได้ที่หนึ่งเหรอเมื่อกี้
เออไอ้บุ๊กได้ที่หนึ่งสองตาติดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ผมได้ที่หนึ่งพี่
น่าจะเป็นที่ฝีมือพี่แล้วพี่วัด
<laughs>
เฮ้ยพี่สี่พี่ที่สี่สองตาติดเลยนะเว้ย
<chuckles>
เออเอ้าด่านนี้ก็ อันนี้อะไรวะ
ทำไมกูต้องไปอยู่ท้ายคนอื่นเขาวะ
ที่หนึ่งอีกแล้ว
เอ้า
โอ้โหไอ้บุ๊กโคตรเหี้ย
ไข่บึ้มกู
ไอ้บุ๊กโคตรเหี้ย
ไข่บึ้มกู
ไม่ใช่ความผิดผมพี่ผมขอโทษ
เอื้อ
ผมขอโทษ
ไข่บึ้มพี่
ผมไม่ได้ตั้งใจจริงผมขอโทษ
เหี้ยมันได้เกราะมายังไงวะน่ะ
แล้วทำไมกูอยู่ท้ายอยู่ไม่เห็นใครตลอดเลยเนี่ย
เฮ้ย แม่เหล็กแม่เหล็กไปแม่เหล็กไป
ไปสายฟ้ามาเลย เชื่อ
อุ้ยไอ้พัดช็อต
อ้าว
<chuckles>
โดนด้วยเหรอ
สะท้อน damage
บุ๊ก
ทอน damage
อุ้ยฟาด
เอ้า
อุ้ย
แล้วกูไม่เห็นใครเลยเนี่ย
ไปไปพ่อ
สวัสดีมีใครอยู่ในเกมมั้ยเนี่ย
ที่สองอีกแล้วไอ้บุ๊กที่หนึ่งอีกแล้ว
เงา
<chuckles>
กูที่สี่ก็เหรอ ไม่คิดจะที่หนึ่งบ้างไง
ที่สามเลยเหรอ
ที่สี่ก็เหรอ
ไม่เอาตำแหน่งเดิมกันวะ <chuckles>
ตำแหน่ง ตำแหน่งเดิม
เอ้ยโอ้กูรู้แล้วกูรู้แล้วกูถือดาบมันมันหนักเลย
อันนี้ชะตามันลิขิตให้เราอยู่ตำแหน่งนี้ตลอดเหรอ
ถือ น่าจะน่าจะ
มันเกี่ยวมันเกี่ยวแล้วพี่ถือดาบอะ
น่าจะเป็นที่ดาบอะเพราะว่าถ้าคิดไว้นะ ใส่แว่นพอละ
ผมไม่เหมาะ
ไม่
เสื้อน่าจะหนัก
เดี๋ยวผมสร้าง clan เลยอะ <chuckles>
ไป
โอ้โหเอาแคนเลย
เออมันมีนะ
เอาไปตี
มันสร้าง clan ได้เลยพี่
ตีใคร เอาไปวิ่งชนบ้านใคร
ตีกันเอง <laughs>
อืมเป๊ปซี่ก็อร่อยนะเนี่ย
เอาด่านไหนดี
โอ้โทษโทษ
กดด่านหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยพี่ว่าพี่ถนัดแบบเนี้ย
ฟาร์ม
ว้าวเหรอ
ใช่เหรอใช่เหรอ
เอือ
เอื้อ
เอือ
โอ้โห
เอือ <chuckles>
เอื้อ
เอือ
พ่อใครเป็นโรนินเนี่ย
ตายฟ้าอีกแล้วเหือ
ไปหนึ่งที
ใครวะน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมผมจะได้ที่โหลวะเฮ้ยเดี๋ยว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 
ใคร
what do you mean
เฮ้ยใครดูด
เปล่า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 นะไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ
เฮ้ยผมได้ที่โหลเฮ้ยจบแล้วทุกคน
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหระเบิด
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อย่าง
เฮ้ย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 น้ำเงินแซงไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปทักกูอีก
เอาโลก่อน อ๋อ แล้วทำไมพี่โหลเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่โหลมาหลายตาแล้ว เฮ้ยขอขอขอบ้าง ไป พี่โหลมาหลายตาไม่ได้ไม่ได้พี่ต้อง
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่
พี่ต้อง number one บ้างดิ
ได้
พี่ต้อง number one บ้างดิ พี่โหลเกินไป
เฮ้ยมึงได้ของเยอะจังวะ
เย้
เหี้ยที่สองอีกแล้ว
ไป เฮ้ยที่สี่
อันดับเดิมอีกแล้ว
ไอ้ท่านเดิม
<chuckles> ทุกคนเลย
โคตรโหด
มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ครับพี่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่รู้
อืมแต่ตามที่คิดเนี่ยนะ
มันมันต้องบั๊กแล้ว
ทางจีเอ็ม จี เอ็ม มันต้อง
โอ๊ย
มันต้องลงโทษอะไรกูเนี่ยนะกู stream เหรอ ไม่น่าใช่นะ
Random พี่
มัน random เหรอไม่น่าใช่นะ
ใช่ Random
ทุกอย่างมันต้องมีเหตุและมีผลของ
เดี๋ยวเถอะ
โอ๊ย
มัน ไป
ใครครับ
โอ้โหใคร
นี่ฉลาด
เออ เออ ไม่มีใครรอด
ไปเฮ้ยพี่รอดพี่รอดเฉย
ใช่เหรอ เฮ้ยพี่ผมตามพี่ไปแล้ว
เออ
หวัดดีพี่
เออ
<laughs>
ลา
หวัดดีหวัด
โอ๊ย
ก่อน
ดี
โอ้โห
สายฟ้า
หวัดดีใหม่
พี่อือ
เออ
<chuckles>
ไป
โอ้ย
โอ้โห
สุดท้ายก็ไม่มีใครรอด พี่สายฟ้า
เออ
ไม่มีโลกคุณไหมล่ะ
อือ
เอ้า
มาก็ที่ สาม เลยกู สายฟ้ามาอีกรอบ
เออ
เฮ้ยโอ้โหพี่ใหม่
ใครมันดูดวะเนี่ย
ใครมันดูดมันดูดดื่ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหม่ใหม่พี่แซงก่อนขอแซงก่อนนะ
พี่ พี่ พี่ขอก่อนอย่าพี่
พี่ขอพี่ขอไปก่อน
พี่ผมไปแล้ว ผมไปแล้ว
พี่ขอไปพี่ขอไปก่อน
ผม ไปแล้ว ผมไปแล้ว ไอ้บุ๊ค
เออ
โอ้ยโอ้โห
ปิดก่อน ไอ้บุ๊ค
ไม่
เออ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ย
เอือ อะไรอะ ที่ สี่ เฉยอะ
เฮ้ยดูดูดู
โอ้ยโอ้โห
ไม่
ไปก่อนนะ
อย่าดู
ใครดูดตะกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่
จีเอ็ม
อย่าดู
ให้อภัยพี่
อุ้ย
จี เอ็ม ให้อภัยพี่
เฮ้ย
โอ้
ทำไมกูยังที่สามอยู่งั้น
We are the champion
ผมที่ สอง อีกแล้ว
We are the champion my friend
<laughs>
ผมสลับตำแหน่งให้
เนี่ยแหละเขาเรียกว่า
เนี่ยจังหวะเนี้ย
อันดับสี่